เอาเริ่ม รับประทานอาหารกลางวัน มาเรียนธรรมศึกษาเรียนธรรมะ ที่วัด ก็มีอาหารให้รับประทาน อาหารนี่ก็เป็น ญาติโยม มาเป็นเจ้าภาพ ถ้ามีญาติโยมเป็นเจ้าภาพ มีเจ้าภาพ ถ้าบ่มีก็ทางวัดเป็นผู้ จัดหาให้ การเรียนการสอนธรรมะนี่เรียนแต่เช้า แม่นประมาณ 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง แล้วก็พักรับประทานอาหารตอน 11 โมง 11 โมงพักรับประทานอาหาร ก็เข้าเรียนอีกช่วงพักบ่าย แต่เที่ยงครึ่งไปถึงบ่าย 2 ก็จะเลิกเรียน ปีนี้มีโรงเรียนสองโรงเรียนมาเฮียน โรงเรียนชุมชนบ้านนาใหญ่บูรพากับโรงเรียนหนองบัว มื้อนี้มาเฉพาะโรงเรียนดอนใหญ่ หนองบัวเพิ่นติด โรงเรียนหนองบัวติด อาจจะติดเรียนพิเศษ ก็เลยบ่ได้มา มาเฉพาะดอนใหญ่ นักเรียนก็เลยไม่เยอะวันนี้ ปกติก็จะเต็มศาลา แต่ดอนใหญ่บางส่วนก็บ่ได้มา เป็นบางส่วน แต่ก็เยอะ ถึงจะมาบ่เยอะ แต่ก็เยอะ นี่เป็นบรรยากาศการรับประทานอาหารของเด็กๆ มีเมนูก็มี ผัด หมูแหน่ มีผัก มี แครอท เมนูของหวานก็จะมีเมนูของหวานนำ จะมีผลไม้ แตงโม ขนมหวานกับขนมสั้น น้ำดื่มก็เป็นน้ำดีโดนำ น้ำเปล่านำ ถือว่าเพียงพอต่อการรับประทานอาหารของเด็กๆ ใครอยากมาเป็นเจ้าภาพ ใครอยากมาเป็นเจ้าภาพอาหารให้เด็กๆรับประทานก็มาได้ ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนา แนวคิดวัดแก้วรังษี ใครไม่อิ่มก็ไปเติมลูกหลานเด้อ ใครบ่อิ่มไปเติม ตักเติมแล้วก็มานั่งรับประทานหม่องเก่า ใครอิ่มแล้วก็เอาไปล้าง ล้างให้สะอาด แล้วไปตาก แล้วไปเก็บถาดหลุม ส่วนด้านนี้ก็เป็นคณะครูบาอาจารย์ที่มาสอนธรรมะลูกหลาน อันนี้เป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูสอน มีท่านอาจารย์พระครูปทุมธรรมรังสี จากวัดทรัพย์ปทุม มีท่านเฉลียว วิยสีโล สมบูรณ์ มีอาจารย์ออมสิน นี่วัดป่าทุ่งขุน ชยาวัดป่าทุ่งขุน บุรพา มีอาจารย์วิดล 1 2 3 4 5 6 7 อาจารย์สอนมีอยู่เจ็ดรูป จะสอนเป็นวิชาธรรมะ ก็มีวิชากระทู้ วิชาธรรมะ หมวดธรรมทั่วไป วิชาพุทธประวัติ ประวัติพุทธศาสนา วิชาวินัย ว่าด้วยเรื่องศีลธรรม ว่าเรื่องศีล เบญจศีล เบญจธรรม ว่าเรื่องศีลห้า หลักๆก็ศีลห้า แล้วก็ศาสนพิธี พิธีกรรมทางพระศาสนา ก็จะครอบคลุมทั้งหมด เป็นวิชาเสริม เป็นพวกการร้องสรภัญญะ ทำนองอีสาน สรภัญญะ บทสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมพระสงฆ์ ตอนเขาเรียน ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะเสริมเข้าในช่วงเรียน ตอนนี้ลูกหลานก็ทยอยอิ่มไปมั่งแล้ว ผู้ใดอิ่มแล้วเพิ่นก็ไปล้าง ให้ล้างเอง ล้างเองเก็บเอง ใช้เวลารับประทานแป๊บเดียว ไว้ข้างนอกก็ โอ้ มีไอติมจอดถ่าอยู่ มีไอติม มีน้ำหวาน การสอน เฮาก็สิสอนเน้นเกี่ยวกับอันธรรมศึกษานำ เพื่อจะได้สอบวัดความรู้ปีละหนึ่งครั้ง มีการสอบวัดความรู้ปีละหนึ่งครั้ง เดือนพฤศจิกายน เพื่อเลื่อนชั้น ไผสอบผ่านก็จะได้เลื่อนชั้น ชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก จบระดับประถม ระดับมัธยม ต่อขึ้นไปจนฮอดระดับอุดม เฮียนอยู่ตลอด เฮียนธรรมะเป็นการปลูกฝัง เป็นการปลูกฝังคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม แก่ลูกแก่หลาน ตามชนบท ถนนใหญ่เป็นบ้านอยู่ชนบท แต่ลูกหลานก็ยังพอมีความสนใจธรรมะอยู่ ก็ยังมีการมาเฮียนมาศึกษาธรรมะ ปลูกฝังไว้ และได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงครูบาอาจารย์เพิ่นฉันภัตตาหารนำ ลูกหลานก็รับประทานอาหารนำ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่มาซอยกันปลูกฝังลูกหลาน ได้เข้าใจธรรมะ ได้สัมผัสธรรมะ